สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า สบายดี พบพอกันยามตอนเที่ยงพี่น้อง หลังจากมาแต่เก็บหอยอยู่ทงนาพี่น้องฝนตก ตอนนี้อยู่กับสกีมเนาะสถานอาบน้ำแล้วสกีมก็อาบน้ำแล้วแต่ว่าบ่ได้ทาหยังพี่น้อง
เป็นนาย
หัวหยุงหัวหยองอยู่ตอนนี้นะ มื้อนี้หาได้เมนูหยังทานหาได้หอยมากระสามหนึ่งพี่น้อง
เศร้า อบหอยพี่น้อง
หาสิมาอบหอยใส่เครื่องอบ เครื่องอบเขาจะเอิ้นผงกะหรี่พี่น้องแม่นบ่
จักอันไป ตัวไทย
ตราปลาทองบ่อย่างยังจักอย่างนี่แหละ นี่เครื่องอบเนาะพี่น้องเนาะสูตร สูตรสถานสถานสิมาอบหอยให้กินพี่น้องได้หอยเต็มกระซ้ำพี่น้องม่วนม่วนมื้อนี้นะตอนนี้พ้นกันยังตกลิ่นอยู่
หลายๆนะหอย
นี่สกิปแม่นตอนนี้ยังพ้นยังตกลิ่นอยู่พี่น้องฮากะสิแบบเฮาข้างหมอไว้แหละอยู่ใน สถานอาบน้ำแล้วงามได้
อุ้ยงาม
ตอนไปหนาสด
สิอุ้ น้ำมาขาวแท้
หนาค่ะ
น้ำขาวโผดในกล่องนะ
พี่น้องแล้วไปเบิ่งกันเลย สมัยมาหลังเนาะ
ไปเลย
แม่ได้เครื่องอบมาสิอบหอยกินกินเที่ยงพี่น้องมื้อนี้พี่น้องอืม โอเคไป
ดีแล้วบ่นะ ฮะ
จ้าหอยเด้อจ้า
เสียงดีแล้วบ่
อันนี้คือหอยขี้กระต่ายล้างได้น้ำเลยได้
ลงเลยนะ
โบถ้าอะไรเอานะมาใส่เหรอ
จะไม่เอาไว้ค่ะ
ใส่น้ำลังบ่
เอาลงใส่หมดแล้ว
เอาลงนะอันนั้นใส่น้ำลังเนาะ
อืม
พี่น้องอ่ะ
ใส่เครื่องอบไปแล้วก็
แม่น อ้าเต็มกระซ่าดีใจที่ยังพี่น้อง
มีหอนไว้นะหอมไว้แก้มาน่ะ
จัก
ได้เขาออกรับเขาให้ออกแม่
เขาจะเคยเก็บได้เขาจะหู
ไปแล้วไว้ที่ไหน
เออเออกระสิไป
เดี๋ยว
ป้าเดี๋ยวพี่น้องหอยขี่กระต่าย
โอ้
เอาไปฐานคอยในฐาน
ยา โอ้ย
<laughs> แม่หอยขี่ตายหน่อยนะ
เออ
บ่หลายโพดบ่
บ่ร้ายบ่ท่า
บ่หอยแห่งลายกูอ่ะ
โอ้ยลายสิเกียบยังโอ้กูซื้อมันตัวจะเอาออก
เนี่ยโอ้ ย ยะยันผงสิบ่ผง
เบิ่งเบิ่งกูเฮ็ดให้นะ
เอาลงก่อน
อ่ะลงลง นี่
ลายโพดมันบอกแม่ว่าว่าน้ำมันหลายน่ะ
กระถอกงอเผื่อถ้าเลยปุ่งเยอะ
ปานว่าหอยสองกระดูก
นี่หอยเต็มกระสามไงพี่น้อง
เต็มก็สร้างไว้บ่ในน้ำน่ะค่ะ
เอาไปยังเหรอ
โอ้ยไปบอกไปเอา
ไปเอาเพื่อนเบาโอ้หน่อยลูกใช้เขาไปทางนี้ก็ได้
เออซื้อมีน
ฮะเอาสองสามหัว โถ่เห็นบ่น้ำธรรมดาน้ำพ่อ
ป้าเต็ม
อย่าเดี๋ยวเพิ่มเพื่อนพก
จะอุทิ โอ้สิสวนโบกเพีย มันไม่ถือว่าอ้าวจนอันนี้ อ้าวมันคาละง่ายใครเลยก็พ่อ
เดี๋ยวพี่น้อง
เอาทานซะละ
เบิ่งเลย นี่เนาะเฮา เต็มหม้อเลยจ้า เต็มหม้อจ้า เดี๋ยวเอาหัวสิไข่มาใส่
เอาทานซะละ
เออ เอาหัวสิงไข่ลงจ้าหัวสิงไข่ลง
ไม่เอา
กำลังพดพี่น้องกำลังเดือด
อืมอืม
คนเลยเหรอเฮ้ย ฝีมือน้องทานจ้า
แต่คือเก่า
แซ่บคือเก่า ต้มหอยคอยอาย <laughs> ต้มหอยรออ้าย ฝนตกเปียกเปื้อนลิ้นเบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ยพายุเข้า อยู่สวรรณเขตนะเฮ้ย ตะยานเนาะ
ดูว่าผมมาถึงตัวพี่นะ
มาด้วย อันนั้นไม้กกไม้กกยังฮักอยู่ในเมือง
ใช่แบบโอ๊ะ
แต่ว่าบ้านสักกิมบ่อยู่ในเมืองปานใด
โอ๊ะพี่สาว
ล้างตูนเฮ้ยเต็มหม้อคักพี่น้อง ใส่ใบขี้หูดเอาเครื่องอบลง ผงกะหรี่เขาจะเอิญทำไมเนาะ อบหมา
ออกมาไปไงอบหอย
อบหมากินแบบนี้
อบหอยได้บ่เป็นอบหมา
จ้ะ อบหอยจ้า มาเละหอมหอมพี่น้องแซ่บแซ่บ มาเละมันหอมเห็นไหมคะอุ้ยคือไปซื้อมาสองถุงเดี๋ยวพอ
ทำก็พอเอากัน
แต่ก็เฮ็ดแจ่วซีฟู้ดป่ะนี่พี่น้อง
อู้มีหอน้อยจุบ
กันละเก็บ
<laughs> ยังไงอะ โอ้ยพี่น้อง
พี่น้องจ้าพี่น้องจ้า กำลังแล้วจ้ะ กำลังเดือดจ้ะ เคยมาปรุงไหมเคย ป้าหอมหอม หอมหอดทางไทยเลย ท่านมาเอาเกลือลง
จ้ะจะเกลือน พ่อบอก
โอ้เอาลงแล้ว
พี่น้องเอาเกลือลงไป
คนแน่
ใส่ร้ายเนี่ย ใส่อีกรสเกลือนะ
หัวใจ
ย่าง
เนี่ย ปรุงเลยจ้าปรุงเลยจ้า เออ บ่เค็มดอก หอยเต็มหม้อนะพี่น้องหม้อใหญ่นะ มาแล้วสิไปหาเหยื่อ หาว
ไปที่นู่นหัวแน่
เอาลงนะเบิ่งมา
มาเสร็จบ่ทงเด้อจ้า
ผมหล่นนะเอาไป
มันหล่นแต่ผมนะ
แนวอื่น พ้นขิวกันหล่น <laughs> พี่น้อง พาละง่ายกำลังไข่ จะสุกแล้วจ้า ปรุงเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวสิไปเฮ็ดแจ่วนะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ อุ้ยตาแสบดีหอมหอม
ที่จะบอกนะ
อยู่นอก
จะไปใส่อบนะเข้า
พี่น้องแม่ยายดีมาพิสูจน์
พี่น้องสบายดี ขั้นอบนะเขาจะเอาหอยใส่น้ำขั้นใส่กันนิดนึงอีนี้เพราะว่าน้ำห้อยก็ออกอยู่แล้วนะพี่น้อง
บ่ฮู้ได้พี่น้องเอาบ่เคยกินบ่เคยเฮ็ดเนาะ อบหอยพิสูจน์แล้วค่ะใส่น้ำสุกแล้วจักจิ้มมึง
สุกแล้วนะซิมพ่ออะไรพี่ มันไข่ปากล่ะ
เออ
มันไข่ปากเลยพี่น้องซิมมันก็เด้อ
พี่น้องแจว แจวสูตรสถานแซ่บอยู่บ่
เสียมาเลย ปรุงมาเดียวเหลือเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องแจวซีฟู้ดโอเค สุกแล้วจ้า ตักแล้วจ้า ต้มหอยจ้า พิสูจน์แล้วจ้าใส่น้ำ
เสียเพื่อเก่า
แซ่บคือเก่ามีแจ่วซีฟู้ด พอค่ะ
ตักเสร็จแล้วนะอย่างสิ
เอาได้เอากินมาได้คนจ้าปลาไปสิเบิร์ด
พ่อซะ
แบงหัวกับแบงนะ
แม่ง
พี่น้องจ้ามาจ้ามา มาเด้อจ้า นี่เนาะหน่วยหอยเฮา เจลซีฟู้ดสถาน มาเด้อจ้าพี่น้องลงมือเลยจ้า อย่าเรียก
แม่มาสิทายให้ อ่ะ
มันหอน
ได้แล้วพี่น้อง พี่น้องได้แล้ว มาเด้อ ตู้เปิดเพลงเพื่อนนะ
กินอยู่ไหนบ่
ฝนโตยังเปิดเพลง
กินอยู่ไหนบ่เที่ยว
บอ
มันสิได้ยิน
พี่น้องได้ยินเสียงเพลงอยู่บ่
เสียงเพลงได้เด้อ
แซ่บอยู่แล้ว ฝีมือ
เสียงเพลง
อยู่เป็นห้องข้างแบบนี้
หอนหอน
แซ่บอยู่แล้วเดียว
ที่เผาคือว่ายังหน่อย
ฮะ
ห้อยบกค้างมากับสิมีสิมีขี้ดินนั่นเนาะ
มาได้พี่น้อง
โอ้ยไม่ขาย
ใครห้อยหน่วยงานกันกล่องให้มันมันบ่หนีเนาะ พี่น้อง ใครเนี่ย
หอน
หน่วยงานมันสิใครนะห้อยนะ
งานปกติต้องค้างไว้สักก่อนเลย
บอกเข็มบอก
เออ
อ่ำตามไม่ทันบอกเข็ม
แสบอยู่
เข็ม
ทั้งทั้งหมดเลย
เข็มอ่ะ
เดี๋ยวเผาแสนปลาลาย
เรือไม่ทัน
อ่ะ อ่ะตัวกันยักเดียว
เดี๋ยวเข็ม
มาดูพี่น้อง
โอ้ยเพียมามวนเถอะเนาะ
เดียว
โอ้ฝนตกบรรยากาศดี
ก็จะเอาในไหหน้าไหเดียว ตาย
พูดยังคะ ที่จะไปกับท่านอ่ะ
กระทั่นน้อยเดียวนะ ไอ้โก้เก็บจนสิเบิด
มันแม่นตุ้มตุ้มหนกเนาะเขาเก็บร้านไทยอ่ะจ้ะ
เออ แล้วเก็บมันหาเต็มกู
ไม่ใช่เราจะกบเนื้อ
อืมก็จะซับคนว่าหมุนอะไรเห็นอีพ่อยแบบไปหล่อยางไป นี่มันไปรามน้ำก่อนแล้ว
มันล้างอึเก็บบ่ผิด
อืม
ให้อึเก็บอยู่เถอะทั้งใจ
แต่กี้เห็นอะไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันนี่ดีมาก มีตัวของกกหัวที่นั่นนะพี่นะ
เห็นหัวช่วงเงินกับหัว มันอันนั้นเด้ มันอันเป็นงู สองคูใช่ไหม
เออ มันเชื่อกันนะ
ถ้าเป็นไปจะสาวเซ็ตโจรนะส่วนไฟกับวันนาว
ไปแต่เช้าแมงจุกูได้เมื่อแถวน่ะ
นั่นแล้วหูจะอะไรชนะ
ไอ้แปดจะสามคนจาก
หูจะลำบากนะ
ก็ตอนนี้จนหนักแบบให้ฮะ ยายมาห้อยหมอออกไม่ได้พ้นทางกับโต๊ะกัน
ตอนนี้ตอนนี้มาเนี่ย
ในทางขายทางเราไปมันบ่ได้ไปนั่นแหละ
คนที่ว่าเห็นนี่คือทำเองนะ
ไปแล้วเหรอหาก็ห้อยสิเนาะ
อืม
ไปทางหน้าบอกกันคือแบบไปทางหน้าครับบอกบูมีทางไป
เอาเหรอคือว่า หวยก็จะพูดว่าเมื่อแหลมบ่มีหรอก
เต็มอยู่ซะหน่อยซะหน่อยเห็นกี่ก็อยากมา พี่น้องขาวเบิร์ดสองติ๊บเลยจ้าหิวแห้ง
นี่แต่ตอนเช้า
ถ้าได้ยัง
เออนะ
แซ่บบ่ อย่ากินร้ายได้อให้มันวินหัวมันเมาเอ้าบ่เป็นหอยสลีเนาะ แต่กินร้ายกับเมาอยู่ได้พี่น้องหอยนะ
เรียกกระเพาะ
ป้าพี่น้องเบิดแล้วเบิดแล้วจ้า อืมจ้า
อืม
เรือ อ่ะจิ้มแจ่วเด้อ
ดีเด่น
อ่า ค่ะเอออ่ะ เสียอยู่บ่บ่ปาน
บ่ปาก แสบอยู่ไปบ่แสบอ่ะ
อืม
อีดิม
ไม่บ่มาซะน้องไม้พี่น้อง แบ่งหา
อีดิมพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่
อ่ะ พี่น้องตอนนี้ก็กินอิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ป้าหนาสด หนาสดแต่มีสติ๊ก สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ส่ำนี้เด้อโอ้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องตอนนี้ก็พ้นตกดินไปไสบ่ได้ ก็ไปหาหอยมากินพี่น้อง หอยออกไปหาหอยมากินมื้อแลงสิไปหาจับอึ่งจับกบเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นอย่างอื่น
อืมโอเค พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะจ๊ะ
บ๊ายบาย